หรืออย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เล่นดีในเกมนั้น
ค่ะ มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ
คือมันเชื่อมกับภาพรวมที่สล็อตมองเกมนี้ครับ ว่าถึงแม้จะมีช่วงที่ฟอร์มตกไปบ้าง หรือมีเรื่องนอกสนามเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่โดยรวมแล้วเกมนี้มันเป็นเกมที่มีคุณภาพสูงมากนะ แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานของพรีเมียร์ลีก
อืม
ทั้งสองทีมสู้กันสนุก ผลเสมอ สองสอง ก็ถือว่ายุติธรรมดี เป็นการพยายามดึงภาพรวมของเกมกลับมาให้ดูเป็นบวกมากกว่าครับ
มองไปข้างหน้านิดนึงค่ะ มีคนถามเรื่องแชมป์ด้วยใช่ไหมคะว่าบรรยากาศการฉลองมันจะเสียไปไหมเพราะเรื่องของเทรนต์
โอ้ เรื่องนี้เขาปัดตกทันทีเลยครับ
จริงจังเลย
ครับ ยืนกรานเสียงแข็งเลยว่า ไม่มีอะไรจะมาลดทอนความสำคัญ หรือความสุขของการคว้าแชมป์ลีกได้แน่นอน
ค่ะ
แล้วการตัดสินใจส่งใครลงสนามในอนาคต ก็จะขึ้นอยู่กับโอกาสในการชนะเกมนั้นๆ เท่านั้น ปัจจัยภายนอกไม่มีผลเด็ดขาด เป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนมากครับ